เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 2564 เวลา 10 นาฬิกา พลตรี คณธัช ชนะกาญจน์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 ให้การต้อนรับทหารกองประจำการรุ่นปี 2564 ผลัดที่ 1 ณ สโมสรนายทหารค่ายศรีพัชรินทร์ สำหรับวันนี้เป็นการส่งทหารกองประจำการให้กับหน่วยทหารในพื้นที่กองทัพภาคที่ 1 โดยเป็นทหารกองประจำการที่มีภูมิลำเนาทหารอยู่ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น จำนวน 755 นาย ในการนี้มณฑลทหารบกที่ 23 ขอขอบคุณทหารใหม่ที่เสียสละเวลาเข้ามารับใช้ประเทศชาติ พร้อมให้คำยืนยันกับผู้ปกครองว่าจะดูแลทหารใหม่เสมือนญาติคนสำคัญในครอบครัว ตามนโยบายของพลเอก ณรงค์พันธ์ จิตต์แก้วแท้ ผู้บัญชาการทหารบก และผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นอย่างเข้มงวด ในการรับทหารใหม่ครั้งนี้ ได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยทหารใหม่ทุกนายต้องผ่านการคัดกรองความเสี่ยงจากโรงพยาบาลค่ายศรีพัชรินทร์ ทำการตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิด-19 ด้วยวิธี Rapid Test เพื่อคัดแยกผู้ติดเชื้อออกจากกลุ่มทหารใหม่ ในการนี้ พันโทจิตรการ อัคธรรม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายศรีพัชรินทร์ และเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น ร่วมตรวจเยี่ยมและกำกับการปฏิบัติให้เป็นไปตามแนวทางการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หลังจากนั้นส่งตัวทหารใหม่ที่มีผลตรวจไม่พบเชื้อให้เจ้าหน้าที่สัสดีและหน่วยต้นสังกัดเพื่อดำเนินกรรมวิธีรับทหารใหม่ต่อไป ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ 23 รายงาน